นะคะแมงดาเผ็ดๆได้แล้วค่ะหนู คิวที่77จ้า77รับของเลยนะคะ
อันนี้เป็นยำหมูยอไข่แดงนะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่แซ่บซีดชลบุรีนะ เดี๋ยวไปดูยำในร้านมันๆกันนะครับ อันนี้เป็นเมนูทางร้านนะนี่เนี่ยเริ่มต้นที่30 บาทนะครับ วัตถุดิบทางร้านนะกั้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
ลูกค้าเลือกก่อนนะจ๊ะ
ยำกุ้งสด100ยำปูม้า50
สั่งได้เลยนะคะด้านข้างเอาอะไรกันบ้างจ๊ะ
นี่พี่สวัสดีครับ อันนี้ยำอะไรอยู่ครับ
ปูม้ากั้งค่ะ
ปูม้ากั้งนะ100 บาทนะใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิด100 บาทนะ
เด็กเลือกได้สั่งที่เลยนะคะ มะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะ
ผมเอายำกุ้งสดใส่ข้าวโพดครับ
กุ้งสดข้าวโพดเผ็ดกลางเนาะ
ครับแยกน้ำยำได้ไหม
ได้ครับผมก็บอกเขาเลยค่ะกุ้งสดข้าวโพดเผ็ดกลาง
นี่นะใส่ปลาร้านะ สีน้ำยำนี่จัดจ้านเลยนะ
ยำปูแป้นกับกั้งเท่าไหร่
100ครับ
เอาปูแป้นกับ
หนูเดินมาบอกพี่เขาเลยเนี่ยตอบพี่สดพี่ขายของเลย ยังไม่สั่งสั่งก่อนยืนรอนะคะลูกค้า สักครู่นะเป็นไปเดินเล่นก่อนได้แป๊บนึง มีมะม่วงข้าวโพดนะคะลูกค้า
76ค่ะ76นะคะ
กั้งหอยแครงหอยนางรมนั่งได้นะคะเก้าอี้นั่งได้นะ
76จ้า
อันนี้เป็นแบบแยกน้ำกลับบ้านนะ
ไข่แมงดาปูม้ากุ้ง สด มานั่งรอตรงนี้ก็ได้ แยกเลยเนาะ เป็น
คลิปนี้ถ้าโดนลิขสิทธิ์ยังไงจะมีเพลงกบคอคอหน่อยนะครับ FC <laughs> ข้างๆเปิดเพลงนะ อันนี้ยำปูม้านะ ปูม้า50 บาทนะปูม้าอย่างเดียว50นะ
อยู่ที่76จ้า
ดูนะคะแมงดาเผ็ดๆได้แล้วค่ะหนู
อยู่ที่77จ้า
77รับของเลยนะคะ
อันนี้เป็นยำหมูยอไข่แดงนะ เท่าไหร่ครับหมูยอไข่แดง หมูยอไข่แดง100 บาทนะ
78รับของเลยครับ
เกาเหลาเหรอคะ ไม่ใส่มะม่วงไม่ใส่ข้าวโพด
78นะคะ
ใส่มะม่วงไหม ไปเกาเหลาสอง 101 บาท ปูดำใส่มะม่วงไหม เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
ของพี่เขาเผ็ดน้อยรสจัด ดีค่ะ
ปูดำ เมื่อกี้เขาส่งคิวอะไรให้นะ
วัตถุดิบแน่นเลยนะครับ
78จ้า
ไปคิวที่78แล้วนะ
79จ้า
ได้ค่ะ ปลาร้าทั้งหมด ปลาร้าทั้งหมดเลยนะ แยกกี่ชุดตรงนั้น
มะม่วงไหม กลางน้อย หวานน้อยเหรอ ยำไปเลยเนาะ นะคะ
ยังไม่สั่งสั่งก่อนนะคะด้านหลังเลือกก่อนนะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงกันเลยจ้า
แยกมะม่วงไหมคะ 101ค่ะกลางเนาะ
ด้านหลังเอาอะไรบ้างคะ
<laughs>
ด้านหลังสั่งได้เลยนะคะ
เป็นยำหอยนางรมนะ50 บาทนะนี่นะ
ใช่ คู่นะคะรับของสักครู่นะ ต่ำกว่า79รับของเลยนะคะ
เป็นยำหอยนางรมนะ50 บาทนะ แม่ค้าจะไม่ค่อยมีเวลาพูดกับเรานะทำอย่างเดียวนะ คิวเยอะนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ พูดอยู่คนเดียวนะหนุ่มเมืองชล Channel เก่งอยู่แล้วครับ <laughs> พูดคนเดียว
แอดมินต้องคุยคนเดียว
คุยคนเดียวนี่เก่งอยู่แล้วครับ แม่ค้าไม่มีเวลาคุยเราคุยคนเดียวครับ ต่อไปเป็นยำหอยแครงนะ หอยแครงนี่ขัดมาแบบสะอาดเลยนะเปลือกนะ
อ้าวพี่ตาท้อก็มา ไม่ดีเนี่ย ตอนอยู่บ้านไม่โทรมา
นี่นะด้านนู้นจะเป็นแผนกเก็บเงินรัดถุงเก็บเงินฝั่งนู้นเลยนะฝั่งนี้ยำอย่างเดียวนะ
สองพี่ตาอยู่กลุ่มแหละ
นี่น้ำปลาร้าอีกแล้วนะ
ย้ายได้ เรากลุ่มสองดิ
ราคานี่จับต้องได้เลยนะ50 บาทนะ
ตาอยู่กลุ่มแล้ว
กุ้งนี่เอาเป็น100เลยนะพี่
ใช่ กุ้งร้อยล้าแยก อยู่กลุ่มอะไร
นะกุ้งพิเศษ100 บาทนะ นี่ใส่แบบไม่นับตัวเลยเหรอครับ ฮะ
ขายทุกวันรู้นะ
อ๋อไม่นับตัวนะกำ แบบ กะเอาเลยนะครับ โชคร้ายก็ได้น้อยโชคดีก็ได้เยอะนะครับ
โชคดีจ้ะ
<laughs> ฮะ
ไม่ค่อยโชคร้ายจ้ะ
ส่วนมากจะโชคดีนะ
ไม่เคยมีลูกค้าโชคร้ายหรอก
<laughs>
สั่งได้นะคะลูกค้ายำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
พิกัดร้านศาลารวมใจนะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะ เข้ามาอยู่หน้าประตูสีน้ำยำนะ ฉ่ำๆเลยนะ ปูม้าไปอีกแล้ว
81
มีปูแป้นมาเหรอ ไม่ใช่ มี
50 บาทนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
82 82อยู่
ปูม้าออกอีกแล้วนะออกรัวๆเลยนะ
อันนี้อยู่ตลาด
สมกับชื่อยำมะม่วงปูม้าชลบุรีเลยนะ
หน้าศาล ฮะ เอออยู่หน้าศาล จะออกมาก็ได้นะ
นะดูหยิบกุ้งนะแบบไม่ต้องกากกันเลยนะ
82ค่ะ ที่82นะ
อันนี้ยำเลย หมูยอยำเลย
หมูยออย่างเดียวไม่มีไข่แดงเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทนะ
ได้ทั้งแท่งนะคะ
ให้กันทั้งแท่งเลยนะครับ
เอาตั๋วไปด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมาเอาได้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นแบบแยกน้ำกลับบ้านนะ
50 บาทจ้ะ
อันนี้ของพี่เขาที่เป็นเหล่านะพี่เน่ง
อันนี้พริกที่ร้านมีกี่แบบครับ
2แบบจ้า
มีแบบอันไหนบ้างครับ
พริกปั่นกับพริกป่นจ้า
อ๋อพริกปั่นกับพริกป่นนะพริกสองแบบนะนี่นะ เพิ่งเห็นนะครับ พริกสองอย่างนะ
76ได้ยัง ได้แล้วค่ะ ต่ำกว่า85รับของเลยนะคะ
อันนี้ปูดำใช่ไหมครับ ยำปูดำนะ
นี่เท่าไหร่นะ
ปูแป้นไม่มีครับวันนี้ นี่นะปูแป้นก็มีนะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่แรกผมเข้าใจว่าเป็นปูแป้นนะปูดำนะ
แป้งกับปูดำจะต่างกัน
มันจะคล้ายๆกันเนาะ
จ้า ถ้วยช้อนขอฟรีนะคะขอได้เลยนะคะลูกค้าขอคิวเลยนะจ๊ะ
คิวหมดนะคิวหมดเดี๋ยวไปเอาบัตรคิวก่อนนะ นี่นะมาแล้วนะยำปูแป้นนะ ปูแป้นก็50เหรอครับ
50 บาท
50 บาทนะ ทุกยำ50 บาทนะแต่ถ้าบวก อย่างอื่นเพิ่มอย่างละอีก50ใช่ไหมครับ บวกเพิ่มอย่างละ50 บาทนะ
นะคะ ต่ำกว่า85รับของเลยนะ
ต่ำกว่าคิวที่85รับของเลยนะแม่ค้าว่า
85จ้ะ85อยู่นะ เป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะวันนี้ บรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> แกมมี่ด้วย <laughs> น่ากลัวที่สุดเลยคือแกมมี่นี่แหละ นี่นะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับคอยสรรหา ร้านยำอร่อยอร่อยมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ